เป็นไร ยุงกัด ฮะ ยุงกัด อย่างนี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไล่ยุง มีกลิ่นหอม จริงเหรอ จริงสิ ขอดมหน่อย หอมจริงๆด้วย ไม่ได้หอมอย่างเดียวนะ ไล่ยุงได้ด้วย
ลูกมะกรูด ใบมะกรูด ดอกดาวเรือง ผงขี้เลื่อย น้ำมันหอมระเหย น้ำมันหอมระเหยเราสกัดกันเองค่ะ นำผิวมะกรูดมาโรยรอบๆ นำภาชนะใส่ตรงกลาง นำน้ำใส่ในภาชนะ และนำฝามาปิด นำน้ำแข็งใส่ตรงกลาง ตั้งบนเตาไฟทิ้งไว้ครึ่งวันค่ะ นี่คือปิรามิดสมุนไพรไล่ยุงที่เราทำกันเสร็จแล้วค่ะ แก้วตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติ มีดอกยูคาแห้ง ใบไม้ เชือกกล้วยค่ะ กระเป๋าถือเราทำกันเองค่ะ ทำจากใบลานค่ะ นี่คือปิรามิดสมุนไพรไล่ยุง เมื่อนำมาจุดไฟจะมีกลิ่นหอมของเปลือกมะกรูดช่วยไล่ยุงค่ะ จำหน่ายในราคาชุดละ แปดสิบเก้า บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ ปิรามิดสมุนไพรไล่ยุง สมุนไพรใกล้ตัว ยุงกลัวไม่กัด ของโรงเรียนบ้านช้างคับ เฮ้